สำหรับตอนนี้ อาตมาจะขอถวายพระพร ในด้านของโทสะจริต เฉพาะในเรื่องของกสิณสี่ ตามที่องค์สมเด็จพระมหามุนีและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ แนะนำว่าบุคคลผู้มีโทสะจริตเป็นประจำนั้นควรจะเจริญนอกจากพรหมวิหารสี่แล้วก็ควรจะใช้กสิณสี่ คือสีกสิณสีแดง สีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งตามอัธยาศัย เพื่อเป็นเครื่องปรับปรุงใจให้พ้นจากอำนาจของคนเป็นคนโทสะร้ายหรือโกรธง่าย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสอย่างนี้ อาตมาภาพเข้าใจว่าสมเด็จพระมหามุนีคงมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสัพพัญญูวิสัย ถ้าหากว่าพระมหาบพิตรจะถามอาตมาว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตรง ไว้แต่เพียงอย่างเดียวจะได้ปฏิบัติสบาย อันนี้ถ้าจะพิจารณาไปไม่ใช่อาตมาทราบ เป็นแต่เพียงว่าเอาจิตของตนเองเป็นเครื่องวัด ว่าอารมณ์ของบุคคลบางคน ชอบมีอารมณ์ทรงตัวมากกว่าอารมณ์คิด คือทำจิตให้สงบสงัดอยู่เฉพาะอารมณ์บางอากิจบางอย่างอารมณ์บางอย่างเท่านั้นปักไว้เฉยๆอย่างนี้มีอยู่ แต่คนบางคนใช้อารมณ์ทรงตัวนิ่งไม่ได้ ต้องใช้อารมณ์คิดจึงจะมีความสบาย แม้แต่บุคคลคนเดียวก็เช่นเดียวกันคนเดียวกัน เพราะว่าบุคคลดีคนเดียวกันนั้นบางครั้งมีอารมณ์ชอบสงัด แต่บางครั้งก็มีอารมณ์ชอบคิด เนี่ยแต่มาพิจารณาแล้วเห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ถ้าที่ทรงตรัสอย่างนั้นก็คงจะมีความหมาย ถึงบุคคลประเภทที่มีอารมณ์ชอบคิดประเภทหนึ่ง หรือว่ามีอารมณ์บุคคลที่มีอารมณ์ชอบให้อารมณ์ทรงตัวเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่ต้องการจะคิดเกรงว่าจะฟุ้งซ่านมากเกินไปอย่างหนึ่ง ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงให้กรรมฐานคู่ปรับกับโทสะจริต ไว้เป็นสองประการด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์คิด กสิณสี่เป็นอารมณ์ทรงคือทรงอยู่ในการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ และความจริงกสิณมีทั้ง10 อย่าง ถ้าพระมหาบพิตรจะทรงตรัสถาม ว่าทำไมกสิณทั้ง10 อย่างนี้จะใช้เหมือนกันหมดไม่ได้หรือ ทำไมจึงจะเฉพาะมาใช้แต่เฉพาะวรรณกสิณสี่อย่างเท่านั้น ถ้าทรงตรัสถามมาอย่างนี้อาตมาก็ขอตอบ ขอถวายพระพรว่าจนด้วยกล่าวตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะไม่ทราบความประสงค์ขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ถ้าจะถวายพระพรไปก็จะกลายว่าเป็นการเดามากเกินไป ถึงแม้ว่าจะมีใครมาจ้างให้เดาอาตมาก็ไม่ขอยอมเดา ยอมเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่ามีเหตุหลายประการ เท่าที่ผ่านมาแล้วในระยะต้น อาตมาเองไม่เข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล แต่ก็พยายามทำตามคำสอนก็รู้สึกว่ามีผล ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาพยากรณ์ตัวเองเป็นอรหันต์ กล่าวกันแต่เพียงสั้นๆหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นความดีเบื้องต้น อย่างที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนให้รักษาศีลทรงสอนให้ให้ทาน ในตอนต้นอาตมาก็ไม่ทราบถึงอานิสงส์ <coughs> ว่าจะมีผลเป็นประการใดแน่นอน ไปฟังท่านผู้นั้นท่านผู้นี้ท่านพูดกันก็ท่านก็พูดแต่ผลในชาติหน้า ผลในชาตินี้ไม่เคยที่ฟังใครกล่าวให้พบให้ได้ยิน <coughs> แต่ก็มาพบหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสมัยนั้นแต่ความจริงสมัยนั้นอาตมาก็สัมผัสกับท่านผู้รู้น้อยมาก ไม่ค่อยได้พบใครไม่ใช่ว่าพระทุกองค์ท่านไม่มีความรู้แต่บังเอิญไปถามองค์ที่ไม่รู้เข้า ท่านก็ว่าชาติหน้าจะได้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างจะเป็นพรหมบ้างก็ว่ากันไป แต่มาพบหลวงพ่อปานท่านบอกว่าผลชาติหน้าใหญ่แต่ว่าผลชาตินี้ก็มี นี่ก็เลยทำตามท่านดูก็รู้สึกว่าทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี ไม่ใช่มีผลชาติหน้าอย่างเดียวต้องได้รับผลตั้งแต่ชาตินี้ไปก่อนคือความสุขใจ ได้ให้ทานแล้วแล้วก็มีความได้มิตรขึ้นมามีความสุข คนชั่วก็มีคนดีก็มาก คนที่เขาไม่รู้สึกคุณคนเป็นของธรรมดา จะต้องมีอยู่ไม่ใช่ว่าให้เขาแล้วเขาดีทุกคน แต่ชื่อว่าใจก็มีความสุขเพราะได้มีโอกาสได้เกื้อกูลเขา เห็นเขาอกตัญญูไม่รู้คุณคนก็นึกยิ้มอย่างในใจว่าคนนี้ช่างอะไร เป็นหนี้กิเลสมาแต่ชาติก่อนไม่พอยังจะมาหนี้กิเลสตัณหาในชาตินี้อีกสร้างอกุศลกรรมทำขึ้น เป็นคนที่น่าสงสารอย่างยิ่ง การรักษาศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข การภาวนาทำใจให้เยือกเย็นอันนี้ก็รู้สึกว่าชาตินี้มีผล นี่การที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนทั้งที่อาตมาไม่ทราบอานิสงส์ก็ลองทำมาแล้วก็มีผลคือมีความสุขใจ ในด้านที่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องใช้เฉพาะกสิณสี่อย่างนี้อาตมาไม่เข้าใจชัดเหมือนกัน แต่ว่าผลที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ให้มีประโยชน์ อย่างโอทายตกสิณกสิณสีขาว ถ้าทำกสิณข้อนี้เข้าจนเป็นฌานสมาบัติ ผลที่ได้ในอันดับแรกก็คือมีความสุขใจจิตใจไม่ดิ้นรนมากเกินไป แต่ว่ายังเป็นบุคคลที่ผู้ทรงฌานโลกีหรือเป็นโลกิยชนก็ยังมีความทุกข์ยังมีความดิ้นรน แต่ความดิ้นรนมันน้อยลงถ้าดิ้นน้อยมันก็เหนื่อยน้อย ดิ้นน้อยมันก็ลำบากน้อย นี่เป็นว่าจิตถ้าทรงฌานได้อารมณ์มีความสุข ความคิดความอ่านมันก็คล่องตัวนี่เป็นอันดับแรก ในสำหรับโอทายตกสิณกสิณสีขาว เป็นสมุฏฐานให้เกิดทิพยจักขุญาณ เมื่อทำกสิณนี้มีความเข้มข้นขึ้นทิพยจักขุญาณก็ปรากฏ ตอนนี้เป็นปัจจัยให้มีผลกำไรมากขึ้นมากมีความสุขใจยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สามารถพิสูจน์ผลความดีและความชั่วของตัวได้ ว่าความดีและความชั่วของตัวที่ทำมาแล้วในกาลก่อนมีผลเป็นประการใด และความดีในการที่ทำในปัจจุบันมีผลเป็นประการใด และการที่จะก้าวต่อไปจะทำยังไงถึงจะมีผลรวดเร็ว โอทาตกสิณให้ผล สามารถจะรู้การก้าวหน้าของตนได้ว่าเราจะทำเข้าถึงจุดนี้ควรจะทำจุดแบบไหนจึงจะตรงจุด ไม่เปะปะเปะปะไปเหมือนกับคนตาบอดคลำทาง นี่เป็นอันว่ากสิณสี่ประการนี้มีประโยชน์โดยเฉพาะโอทาตกสิณมีประโยชน์มาก นี่การที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้คนที่มีโทสะจริต ใช้กสิณสี่อย่างแล้วมีผล เรื่องนี้ปรากฏมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ สมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูกับอัครสาวกก็ยังอยู่พร้อมเพรียงพระสงฆ์มีมาก ปรากฏว่าในการหนึ่ง อัครสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระสารีบุตร ไปได้ลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นลูกชายของนายช่างทอง เธอเป็นคนหนุ่ม เป็นคนสวย และก็เป็นคนรวย เรื่องคนหนุ่มคนสวยคนรวยพระสารีบุตรก็มีความเข้าใจ ว่าเธอก็คงจะมักมากบริการมารมณ์ จิตใจจะยุ่งยากเป็นเพื่อนระหว่างเพศ เพราะตามที่เคยสังเกตมาเป็นอย่างนั้น จึงได้พากัน ไม่ขอประทานอภัย จึงได้ให้กรรมฐานกับพระลูกชายในช่างทอง เป็นอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ พิจารณากายเทียบกับซากศพ เพื่อเป็นการตัดราคะจริต ความจริงคนที่มีราคะจริตรักสวยรักงามเจ้าระเบียบ คนที่มีโทสะจริตนี่จะทำอะไรเร็วๆแต่ว่าทำอะไรหยาบ เดินตึงตังโครมครามหนักๆทำงานหยาบๆทำเร็ว ทำเร็วคล้ายๆกับคนที่มีพุทธจริต แต่คนที่มีพุทธจริตทำเร็วต้องการเร็วแต่มีความละเอียดมาก คนที่มีโทสะจริตทำงานเร็วตึงตังโครมครามรวดเร็ว แต่ถ้าว่ามีความหยาบมากต้องสังเกตนี่เป็นข้อสังเกต พระลูกชายในช่างทอง เจริญอสุภกรรมฐานมา3 เดือนอยู่กับพระสารีบุตร ในที่สุดไม่มีผลในการปฏิบัติ เอาอะไรไม่ได้เลย พอออกพรรษาขึ้นมาพระสารีบุตรจึงพาพระลูกชายในช่างทองไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าทรงดำริพระประทานอภัย ด้วยทรงได้คิดว่า พระองค์นี้น่ากลัวจะไม่ใช่วิสัยของเราเป็นผู้ฝึก จะต้องเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึก ความจริง อาการของคนที่จะต้องฝึกมีอยู่สองประเภท บุคคลประเภทหนึ่งต้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝึกเองจึงจะมีผล อีกประเภทหนึ่งสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลซึ่งเป็นคู่ปรับกันมาสามารถจะฝึกได้ อันนี้มีตัวอย่างไม่มีมาก ตัวอย่างอย่างเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ความจริงจะทรงนิพพานที่ปาวารเจดีย์ก็ได้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงปรารถนาในการสงเคราะห์ปริพาชก ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่องค์สมเด็จพระภควันต้องทรงสั่งสอนเอง ถ้าคนอื่นสอนไม่มีผล ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงเสด็จไปที่กุสินารามหานคร ตอนนั้นเมื่อปริพาชกจะเข้ามาเฝ้าพระห้าม องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าปล่อยให้เข้ามา การที่ตถาคตต้องทรมานพระกายลำบากมาที่นี่ ก็เพราะว่าต้องการจะสงเคราะห์ลูกชายสุดท้ายคนนี้ นี่เป็นอันว่าคนที่จะทรมานให้เข้าถึงความดีบางท่านต้องเป็นพระพุทธเจ้าเอง บางท่านพระสาวกสงเคราะห์ได้ สำหรับลูกชายในช่างทอง ท่านพระสารีบุตรก็ดำริว่าอาจจะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าผู้เดียวองค์เดียวเท่านั้น ที่จะทรงสั่งสอนให้คนนี้เข้าถึงมรรคถึงผลได้ ท่านไม่มีความประมาทคือไม่ทะนงตน ฉะนั้นเวลาออกพรรษาแล้วจึงได้พาพระลูกศิษย์คือลูกชายในช่างทองไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพล แล้วกราบทูลให้ทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าสอนมาแล้ว3 เดือนเธอไม่มีผล คนคนนี้จะเห็นจะต้องเป็นองค์สมเด็จพระทศพลทรงสงเคราะห์ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจึงได้ทรงตรัสกับพระสารีบุตร ว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรเธอจงกลับไปเถิด กุลบุตรผู้มีศรัทธา ที่ชื่อว่าตถาคตสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มี เมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็พิจารณาดูจริต ว่าพระองค์นี้นี่เธอมีจริตอะไร องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าเขาผู้นี้เป็นผู้มีผู้หนักไปในด้านโทสะจริตไม่ใช่ราคะจริต ฉะนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร จึงได้ทรงนิรมิตดอกบัวทองคำขึ้นมาดอกหนึ่ง และเป็นดอกบัวสีแดงจัด องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ส่งให้กับพระลูกชายในช่างทอง เมื่อเธอจงไปนั่งหน้าที่ด้านหน้าวิหารที่กองทราย เอาก้านดอกบัวปักลงไปในกองทราย นั่งลืมตาพิจารณาจำภาพไว้ว่าสีแดง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพภาวนานึกในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง เธอทำตามนั้น เธอไปมูลกองทรายเข้าเอาก้านบัวปัก ลืมตาจำภาพดอกบัวสีแดงแล้วหลับตานึกถึงภาพสีแดง แล้วนึกภาวนาในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง เมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตามาดูใหม่ จำได้ก็หลับตาใหม่ทำอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมา ภายในไม่ช้าชั่วครู่เดียวเธอก็ได้ฌานสี่ ภาพดอกบัวที่เห็นในใจจากสีแดงกลายเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็จางไปจางไปเป็นสีขาวทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งเป็นสีประกายพรึก สามารถจะนึก บังคับภาพนั้นให้สูงก็ได้ให้ต่ำก็ได้อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้ให้เล็กก็ได้ คล่องในอารมณ์ของจิต ตอนนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในพระมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตมารทรงพิจารณา ว่าพระช่างทองเวลานี้ทรงฌานสี่ในกสิณแล้ว เป็นฌานโลกี แต่ว่าในขั้นต่อไปตอนที่จะเข้าถึงความเป็นโลกุตระความเป็นพระอรหันต์ ถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอสามารถจะไปได้ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าเขาผู้นั้นไม่สามารถจะทำได้ เพราะอะไรเพราะกำลังใจยังอ่อน องค์สมเด็จพระชินวรยังได้ทรงช่วยในความจริงการช่วยเนี่ยไม่ใช่ช่วยพยุงใจเขา ช่วยสร้างนิมิตกสิณให้เป็นวิปัสสนาญาณ อันนี้มีบุคคลหลายคน มาถึงก็บอกว่าขอบารมีหลวงพ่อช่วย ให้บรรลุมรรคบรรลุผลให้ได้ฌานสมาบัติ ก็รู้สึกแปลกใจ ถ้าไม่รู้จะทำยังไงก็บอกได้แต่เพียงตรงๆว่าช่วยไม่ได้ คนทุกคนต้องช่วยตัวเองพระพุทธเจ้ายังช่วยคนอื่นไม่ได้เรื่องกำลังใจ จะช่วยได้แต่การภายนอกคือให้กำลังใจนั้นได้สนับสนุนกำลังใจได้แต่จะไปช่วยใจให้เป็นคนฉลาด ช่วยใจให้เป็นคนมีฌานสมาบัติอันนี้ช่วยไม่ได้ สำหรับพระลูกชายในช่างทองพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ช่วยด้านจิตใจ แต่ก็ช่วยในสิ่งที่เนื่องโดยใจภายนอก นั่นก็คือเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าเธอเล่นฌานสี่กำลังเพลิน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเนรมิตดอกบัวทองคำ ที่มีสีสดสวยสดงดงามนั้นให้กลายเป็นดอกบัวที่มีสีเศร้าหมอง เมื่อพระลูกชายในช่างทองลืมตาขึ้นมาดูดอกบัว เห็นสีเศร้าหมองใจก็แปลกใจ ว่าเมื่อสักครู่นี้สียังสวยอยู่ นี่ทำไมสีดอกบัวไปเศร้าหมองเป็นอย่างนี้ เศร้าลงไปมาก ก็เลยมาคิดเทียบในใจว่าโอ๋หนอจิตใจเรานี่ก็เหมือนกัน ร่างกายของเราก็เหมือนกันเดิมทีเรามีความกระปรี้กระเปร่าสวยสดงดงาม มีความเปล่งปลั่งอวัยวะสมบูรณ์ต่อไปถ้าความแก่เฒ่าปรากฏมันก็จะเศร้าเหมือนดอกบัวนี่ เธอก็หลับตาแล้วก็นั่งถึงภาพดอกบัวเศร้าหมอง ก็คิดถึงว่าร่างกายเราแก่ไปแก่ไปทุกวันทุกวันมันก็ต้องจะเศร้าหมองแบบนี้ พอใจสบายดีหวังว่าจะเลิกลืมตามาดูอีกที ตอนนี้องค์สมเด็จพระจินสีนิรมิตให้กลีบดอกบัวหล่นลงไปเสียแล้ว เหลือแต่ฝัก ยิ่งเศร้าหมองใหญ่ใกล้จะหักเหี่ยวแห้งลงไปมาก เธอก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองเพราะเวลานั้นจิตเป็นฌานสี่ปัญญาย่อมเกิดด้วยอำนาจของสมาธิ มีความเห็นว่าร่างกายของเราต่อไปนี้มันก็จะทรุดโทรมเหี่ยวแห้งลงไปเหมือนกับคนแก่ที่เราเคยเห็น มีหนังหุ้มกระดูกมีหลังค่อมลงเหมือนกับดอกบัวที่เหลือแต่ฝัก เกสรกลีบหล่นหมดค้อมลงไปใกล้จะหัก คิดปรงจิตสังขารของตนว่าร่างกายสภาพของเรามีอย่างนี้แน่นอนไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้ มันจะต้องไม่สวยสดงดงามอย่างนี้เสมอไปไม่หนุ่มเสมอไปมันคลานก็ไปหาความแก่คลานก็ไปหาความร่วงโรยเหมือนกับดอกบัวนี่เป็นธรรมดา จิตใจสบายลืมตามมาว่าจะเลิกตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนิรมิต ดอกบัวดอกนั้นให้หักลงไปกับพื้นปฐพี เธอมองดูดอกบัวนี้บอกดอกบัวนี้เป็นดอกบัวทองคำ แข็งแรงในที่สุดก็มีสภาพเป็นอย่างนี้หัก เรี่ยรายก็จะกระจายไม่เป็นชิ้นดี ในที่สุดก็จะถมลงไปในพื้นปฐพีเป็นแผ่นดินไปหมด จึงกลับเข้ามาคิดถึงชีวิตของตนว่าเราเองก็มีความเช่นนั้น ที่องค์สมเด็จพระพักวันทรงสอนว่าอนิจจังร่างกายเป็นของไม่เที่ยง ทุกขังร่างกายมีสภาพเป็นทุกข์ อนัตตาในที่สุดมันก็ต้องสลายตน ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าอัตภาพร่างกายคือขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เป็นของจริง ในที่สุดร่างกายเราก็ต้องสลายตัวไปแบบนี้ ถ้าเรายังจะยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไป คิดว่ามันมีความดี ในที่สุดความทุกข์ประเภทนี้ก็จะปรากฏ เมื่อกาลสมัยเข้ามาถึงตายแล้วถ้าเราเกิดก็ต้องวนมาเกิดเป็นเด็กแล้วมาเป็นคนหนุ่มคนสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่มาเป็นคนตาย อาการอย่างนี้มันจะหาที่สุดไม่ได้การเกิดแต่ละคราวก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีปัจจัยใดที่เป็นเหตุแห่งความสุข ในเมื่อมันเป็นความทุกข์มันไม่เป็นความสุขเราจะยึดจะถือจะเกาะมันไว้เพื่อประโยชน์อันใด ท่านพิจารณาไปในเรื่องนี้ในที่สุดจิตก็พ้นจากอาสวะกิเลส ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้น นี่ขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร การที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงสอน ให้คนที่มีโทสะจริตใช้กสิณสี่ประการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องประหัตประหารโทสะ และในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหัตผลอย่างนี้มีอยู่มาก ฉะนั้นการที่พระมหาบพิตรจะพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นการทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ก็ต้องใช้พระราชจริยา พิจารณาว่า อาการที่จะต้องใช้อารมณ์จิต ว่าเวลานี้จิตต้องการทรงตัวหรือว่าจิตต้องการคิด ถ้าจิตต้องการคิดก็ต้องใช้กรรมฐานที่มีอารมณ์คิดที่เป็นข้าศึกกับโทสะจริตนั่นก็คือพรหมวิหารสี่ ถ้าหากว่าจิตต้องการอารมณ์ทรงตัวก็ใช้กรรมฐาน คือกสิณสี่อย่างอย่างใหญ่ใดดังหนึ่งตามพระราชอัธยาศัยที่เห็นว่าสมควร นี่การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพุทธบริษัท ให้ปฏิบัติอย่างนี้ ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระจินสีพิจารณาเห็นแล้ว ว่าคนเราทุกคนย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกัน ว่าใจบังคับให้ใช้อารมณ์ปักโดยเฉพาะอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้ บางคนต้องการอารมณ์คิดและบุคคลคนเดียวกันบางครั้งชอบคิดบางครั้งชอบมีอารมณ์นิ่งๆทรงตัว นี่การใช้พระกรรมฐาน จะเข้าประหัตประหาร โทสะจริต ถ้าจะทรงตรัสถาม ว่าแค่ฌานโลกีตัดได้เด็ดขาดไหมอันนี้อาตมาก็ต้องขอถวายพระพร ว่าแค่ฌานโลกีก็แค่ระงับได้ชั่วขณะเท่านั้น อย่างเก่งที่สุด ก็ในขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิให้ยับยั้งอารมณ์ความโกรธความพยาบาทไม่ได้เท่านั้นก็พอ อันนี้ความจริงไม่แน่คนได้ฌานสี่ บางครั้งเวลาจะเข้าฌาน อาการของโทสะจริตเข้ามาขวางอารมณ์เจ็บใจคนต่างๆมีอยู่ เป็นอันว่าฌานสู้อารมณ์ของโทสะไม่ได้วันนั้นฌานพัง บางท่านเวลาทรงฌานอารมณ์ดีแนบแน่นสนิท มีจิตมั่นอยู่ในฌานโทสะไม่สามารถจะมารบกวนจิตได้ แต่พอคลายอารมณ์เป็นฌานแล้วไม่นานชั่วขณะครู่หนึ่งอารมณ์ของโทสะจริตก็เข้ามาครอบงำได้ นี่เป็นอนุวาตในขณะที่ทรงฌานโลกี จะชื่อว่าเป็นผู้มีการชนะโทสะจริตนั้นไม่เป็นความจริง เป็นแต่เพียงว่ายับยั้งไว้ชั่วคราวเท่านั้น หากว่าปฏิบัติอารมณ์ให้เข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์ของโทสะจริตก็ยังมีความแรงกล้าตามปกติ แต่ถ้าว่าไม่ประทุษร้ายใครด้วยอำนาจของศีลเกรงว่าศีลจะขาด นี่พอเข้าถึงพระสกิทาคามี อาศัยที่มีพรหมวิหารสี่แก่กล้ามีอภัยทานเป็นสำคัญ ในตอนนี้รู้สึกว่ากำลังของโทสะจริตจะเพลากำลังลง มีเหมือนกันไม่มากนัก แล้วก็ยับยั้งได้รวดเร็ว โทสะจริตนี้ถ้าจะทำลายให้หมดไปได้จริงๆให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี สำหรับเรื่องราวของโทสะจริตนี้อาตมาก็ขอถวายพระพรมาเพียงเท่านี้ เพราะว่า มองดูเวลาก็เห็นว่าใกล้จะหมดเวลาเต็มที ถ้าถวายพระพรมากกว่านี้ไปก็เกรงใจว่าจะเผือก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่า